ให้รางวัลกับน้องๆที่แบบมาเร็วครับ คือมันสกปรกถึงขนาดไหนรู้ป่ะสกปรกถึงขนาดคนแม่งคอมเมนต์กันอะแล้วถ้าฝุ่นเข้านงเข้าหน้าสิวมันขึ้นนะเว้ยอย่างเงี้ยหน้าพังขึ้นมามึงรับผิดชอบไหม
กูไม่ได้ขับข้างนอกขับข้างใน
กูเป็นหัวหน้าเลยกูต้องทำขนาดนี้เลยวะ โอเคครับผมนนท์ก็สวัสดีสวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับเป็ดนะครับ อืมยังไม่แปรงฟันยังไม่อาบน้ำเลย <laughs> ก็ไม่ได้มาเปิดคลิปที่ห้องนานแล้วนะครับทุกคนตอนนี้เป็นเวลาประมาณสิบโมงกว่าๆแล้ววันนี้เนี่ยจริงๆเนี่ยผมต้องเข้าออฟฟิศครับนัดน้องๆก็สิบโมงแต่แบบกูเพิ่งตื่นสิบโมง <laughs> คือในออฟฟิศผมเนี่ยมีน้องๆทีมงานอยู่ห้าคนครับรวมผมด้วยเป็นหกคนซึ่งในหกคนนี้เนี่ยจะมีสามคนครับที่มาทำงานค่อนข้างตรงเวลาหรือแบบมาก่อนอ่ะเออไม่ค่อยสายแต่แล้วก็มีอีกสามคนครับที่แบบมาสายอ่ะคือเข้างานสิบเอ็ดโมงใช่ไหมมาแบบสิบโมงครึ่งเที่ยงก็มีโดยเฉพาะกูเนี่ยกูเข้าบ่ายโมงบ่อยมากผมมันรำคาญแบบแป๊บนึง อืมเท่ป่ะน้องๆเออกูเท่จังวะก็วันนี้ครับทุกคนผมจะมาให้รางวัลกับน้องๆที่แบบมาเร็วครับแล้วก็จะมีบทลงโทษให้กับคนที่มาสายที่คิดไว้เนี่ยน่าจะเป็นแบบให้คนที่มาเร็วอะสั่งคนที่มาช้าให้ทำอะไรก็ได้อันนี้ที่คิดไว้เดี๋ยวเราไปดูที่ออฟฟิศอีกทีหนึ่งแล้วก็อย่างหนึ่งครับทุกคนก่อนจะไปกันคือมีน้องๆหลายๆคนเนี่ย ดี เอ็ม เข้ามาถามผมเยอะมากว่าแบบเฮ้ยพี่เป็ดแบบพี่ใช้ครีมอะไรใช้บำรุงอะไรอะไรเงี้ยทำไมแบบหน้าพี่ใสหรือแบบไม่ค่อยมีสิวอะไรเงี้ยเพราะว่าช่วงประมาณปลายปีเนี่ยคือผมสิวขึ้นเยอะมากครับเป็นอะไรไม่รู้นะสิวหืดหรือสิวอะไรผมไม่ทราบนอนดึกอะไรผมไม่รู้คือผมไปเจอตัวนี้มาครับทุกคนเป็นของสกินซิสต้านะครับผมไปเจอมาที่วัตสันครับทุกคนตัวนี้คือดีมากเลยครับคือใช้แล้วแบบสิวลดเยอะมากคือช่วยเรื่องสิวค่อนข้างดีแล้วที่ผมใช้เนี่ยจะเป็นสูตรลดสิวนะครับจะเป็นแบบสกินซิสต้า เอ ซี เอ็น อี แปลว่าอะไรวะ Clear Booster ก็ <laughs> อ่ะคือผมอ่านไม่ออกแต่ว่ามันคือสูตรลดสิวเว้ยคือแบบถ้าใครมีสิวเนี่ยตัวนี้ผมแนะนำเลยดีมากครับแล้วก็สำหรับใครนะครับที่แบบเป็นคนผิวแพ้ง่ายอะไรเงี้ยไม่ต้องห่วงเพราะจริงๆเนี่ยผมก็เป็นแบบใช้พวกบำรุงบำรุงแล้วสิวจะขึ้นเยอะมากก็ใช้ได้ปกติครับใช้แล้วไม่ได้แพ้อะไรทุกปัญหาสิวมันช่วยได้หมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นสิวอักเสบสิวผดสิวนู่นสิวนี่สิวนั่นคือใช้ได้หมดเลยครับมีขายที่วสันต์ราคาไม่กี่ร้อยครับสามร้อยกว่าบาทแต่ถ้าเกิดใครเนี่ยขี้เกียจออกจากบ้านขี้เกียจไปซื้อก็ Shopee Lazada ครับแล้วถ้าเกิดใครเนี่ยอยากแค่แบบซื้อมาลองใช้เนี่ยมันจะมีแบบซองครับราคาสี่สิบเก้าบาทที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ลองไปซื้อมาใช้กันได้แล้วถ้าแบบใช้แล้วดีเนี่ยค่อยไปซื้อแบบขวดก็ได้ครับไปลองกันได้นะไอแม่ย้อยอ่ะครับทุกคนก็เดี๋ยวผมขอตัวแบบน้ำแล้วก็เดี๋ยวขอตัวขับรถไปออฟฟิศก่อนเดี๋ยวเจอที่ออฟฟิศครับเจอกัน ทุกคนกำลังทำงานอยู่ครับไอ้นี่ก็ยังไม่เลิกดูเกมเว้ยน้องบีมครับมานี่หนะครับน้องบีมครับพี่เข้างานสายกี่วันแล้ว
สองวันชิวๆ
สองวันใช่ไหม เข้าเข้ากี่โมงปกติ
ปกติเข้าสิบเอ็ดโมง
อ่าแล้วพี่มากี่โมงสองวัน
บ่ายโมง
ว้าแล้วล่าสุดพี่กินโค้กใช่ไหม ใช่ไหมแล้วบีมก็บ่น
กินโค้ก แล้วก็บ่น
เพราะว่าอะไรเพราะแบบ
เพราะว่าไม่ทิ้ง
อ่าเพราะไม่ทิ้งเพราะเดี๋ยวมดขึ้นถูกไหมแล้วมีใครมาทำงานสายอีกเอาเอางี้ดีกว่าเอาคนที่มาทำงานเร็วก่อนคือผมบอกก่อนว่าเข้าสิบโมงเนี่ยบีมมาสิบโมงถูกไหม
เออสิบเอ็ดโมงก็
บางวันก็สิบโมงเพราะมีคนมาส่ง
อ่าเสีย ไม่จริง
โอเคโอเค เอาวันนี้พี่มีรางวัลให้กับคนที่มาทำงานตรงเวลาเข้างานก่อนนอกจากบิวคนแรกมีใครอีก
เต้ยเหรออ่ะเต้ยเต้ยก็ได้
อ่ะเต้ยมาเบิก อ่ะอาจจะบอกก่อนว่าที่เต้ยมาเร็วเพราะว่าเต้ยนอนที่ออฟฟิศอ่ะแต่แต่ก็ยังยังตื่นทันแล้วก็เข้าต่อเวลาถูกป่ะอย่าเข้าข้างกันดิ พี่พี่จะมาให้รางวัล
กูได้ปะกูได้ปะ
ไอ้เชี่ยกูไม่ค่อยอยากให้มึงเลยว่ะเชี่ยคือเพื่อเล่นเกมอยู่กูไม่อยากให้เลยแต่ก็ต้องก้ำกลืนครับเพราะผมพูดไปแล้วว่าจะให้รางวัลกับคนที่มาเร็วเพราะว่านอนออฟฟิศสามคนสองคนนั้นนะครับเบฟมากี่โมงเข้าสิบโมงเบฟมากี่โมง
สิบเอ็ดโมงกว่า
อ่ะให้บีมพูดดีกว่าบีมมาเร็ว
บีมันก็รู้ว่าผมมา
มาเออมันมาเร็วมาใกล้ๆกันมา
มาสิบโมง มาแต่เลยสิบโมงไหม
เลย
เลยเลยเท่าไหร่
เลยนิดนึง
ช่วยเพื่อนดีกว่า เออสึกกระซิบพี่ เที่ยงมาเที่ยงมาเที่ยงแสดงว่ามาก่อนกูแป๊บเดียวนี่หว่าเอาโอเคเบฟจบอาร์ตอ่ะอาร์ตอ่ะ
ผมสิบเอ็ดโมงพี่
นิดนิดคือถ้าเกิดว่าแบบยอมรับอ่ะโคตรจะเบา เที่ยงเที่ยงโอเคเที่ยงเอาโอเคเพราะฉะนั้นนะครับเราจะให้รางวัลกับสามคนนี้ไม่ค่อยอยากให้อินดี้เลยวันนี้มาถึงมาเล่นมาเล่นเกมทั้งวันเลยมึงทำงานอะไรดูดูจอมึงดินะมึงดูจอมึงมึงดูขนมเนี่ยพร้อมเลยเนี่ยเนี่ยให้กูพูดไงวะทุกคนเนี่ยดูดิขนมนมเนยอะไรเต็มเลยดูดิเล่นเกมเนี่ยแต่ก็ต้องให้หมดต้องจำใจอ่ะก็คือเดี๋ยวนี้พี่จะมาให้น้องๆเนี่ยขออะไรก็ได้หนึ่งอย่างอยากได้อะไรสมมติแบบอยากให้ทำนู่นให้อ่ะแบบเอ้ยอยากกินข้าวให้ไปซื้อข้าวให้หน่อยอะไรเงี้ยอะไรอะไรก็ได้ขอตังค์มันก็ได้มีอะไรที่แบบนี่ไหมเต้ยมีป่ะ
มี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 
อยากได้อะไร
จะไม่ได้ล้างรถมอเตอร์ไซค์มาเดือนสองเดือนแล้วอะ
มอไซค์
มอเตอร์ไซค์เต้ยอะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้เบฟล้างรถให้
เมื่อกี้กินข้าวไม่ได้ล้างจาน
ล้างจาน
ล้างจาน
อาร์ตอ่ะเดี๋ยววันนี้ให้อาร์ตล้างจานคือปกติเนี่ยจะไม่ค่อยล้างเพราะเพราะจ้างแม่บ้านอ่ะแต่ไม่เป็นไรน้องเขาขอมาเราก็ต้องให้มึงมีอะไรไม่ค่อยอยากทำให้นี่เลยวะเอาอะไร
ไหนๆก็ล้างรถเครื่องแล้วค่ะ
รถเครื่องหนึ่ง
รถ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 เครื่องแล้วค่ะ ที่ไหนอยากมาที่ไหน
คือตอนที่ผมลงคลิปไอ้นี่ไปอะรีวิวออฟฟิศใช่ไหมคนคอมเมนต์กันเต็มเลยล้างรถรถแม่รถใครนะครับรถคนนี้เฮ้ยนิ่มก็คือเขาจะให้ล้างรถ
ล้างรถไหนๆก็ล้างแล้ว
แล้วก็เหลือกูด้วย อ่ะไอ้เบฟเดี๋ยวล้างมอไซค์เดี๋ยวพี่ล้างรถให้กูเป็นหัวหน้าเลยกูเป็น CEO นะอ่ะนั่งที่เลยครับทำงานเลยครับทำงานเลยครับอ่ะล้างจานในครัว
ได้
เบฟล้างมอไซค์
เป็นล้างรถตีนะ
เฮ้ยพวกมึงจูจีอะไรกันวะ มึงจูจีกันออกหน้ากล้องแบบมันเกินไปว่ะกินข้าวก็นั่งกินด้วยกันคืออะไรวะ
ผมไม่มีที่นั่งไอ้เต้ย
เออ
ผม
อย่างนี้เลยอย่างนี้เลย
เออไปจูจีกันไกลๆกูดิอ่ะครับทุกคนก็เดี๋ยวลงไปข้างล่างไปล้างรถกัน let's go
ไปครับทุกคนล้างจาน
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กับคนแรกนะครับน้องอาร์ตล้างจานที่ของเบาสุดนะเนี่ยเบาสุดนะมีไม่กี่อย่างครับทุกคนก็คือไม่ได้แบบเยอะอะไรมากก็ให้น้องล้างจานไปแล้วก็เดี๋ยวเออเราก็ล้างรถกันนะครับเดี๋ยวให้ดูสภาพรถแล้วกันอันนี้คือมอเตอร์ไซค์ที่ให้น้องเบฟล้างนะครับก็มีความแบบก็ยังไม่สกปรกนะไม่เท่ากูไม่ค่อยอยากจับหรอกเล็กมาเยือนคืออะไรเล็กมาเยือนเล็กมาเยือน
ไม่สกปรกเลย รุ่นพี่มาเขียนรุ่นพี่มาเขียน
ดูความสกปรกครับทุกคนคือมันสกปรกถึงขนาดไหนรู้ป่ะสกปรกถึงขนาดคนแม่งคอมเมนต์กันอะพี่เป็ดล้างรถได้เถอะพี่คือแบบออฟฟิศพี่แบบแม่งอย่างดีแต่ดูพี่ไม่ล้างรถอันนี้ไม่พอมาดูฝั่งนี้พี่หนิงไนจีเรียคืออะไรเนี่ยพี่หนิงไนจีเรียคือมีเขียนรอบคันครับดูดูข้างหน้าดูข้างหน้าคือมันขนาดปัดจนปัดไม่อยู่แล้วอะถ้าทุกคนไม่เชื่อนะครับดูนะ มึงหัวเราะอะไรรถมึงอ่ะอ่ะก็เดี๋ยวไปซื้อพวกแบบน้ำยงน้ำยากันแล้วกันเดี๋ยวล้างก็ล้างดีๆเลยครับสุดยอดมากเลยให้เงินมึงไปล้างไหม
ได้ได้ห้าพัน
ร้อยอยู่ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้ไปทำการยืมสายยางอ่านี่ครับยืมสายยางมาแล้ว น้ำแดงจังอ่ะเดี๋ยวผมขัดตรงนี้กันเต้ยเต้ยดูแลเบฟด้วยนะ
ได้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 เว็บล้างดีๆเด้อ
เต้ยดูแล
พรุ่งนี้ผมมาสิบโมงเลย
ทำไมเก้าโมงมาสิบโมงทำไม
ไม่เคยมีคนล้างรถให้เต้ยแบบนี้เลยอ่ะ
เอ้ยเต้ยมันยิ้มแปลกๆคือเต้ยดูมีความสุขอ่ะอ่าโอเค
มันต้องล้างข้างในด้วยเบฟ
โอ้ยไม่เป็นไร เออได้ยินเปล่าได้ยินเปล่าเบฟมึงตามใจเขาด้วย
ได้ได้ได้
กุญแจรถด้วยเอาพูดตรงเลยครับทุกคนตั้งแต่เกิดมาผมไม่เคยล้างรถเองเลยนะกูเป็นหัวหน้าเลยกูต้องทำขนาดนี้เลยวะ ยูทูบมึงต้องทำขนาดนี้เลยวะมึงยิ้มอะไรวะมึงยิ้มอะไรมึงยิ้มอะไร
เสื้อเบฟเปียกไหมอ่ะต้องถอดเสื้อไหม
เฮ้ยเฮ้ยเต้ยเต้ย อ่าขัดไปครับโอ้โหต้องสุดเลยเหรอฝากระโปรงหน้าก็พอนะคือรถมันดูแค่ข้างหน้าเว้ยข้างหลังไม่ต้องหรอก
ข้างหลังคนหลังอะต่อไฟแดงอะมันก็เห็นเหมือนกันอะ
ขัดไปครับทุกคนเราทำผิดเราก็ต้องล้าง
แรงๆหน่อยมันไม่ออก
รถใครวะ รถพี่สกปรกอยู่เลยมึงดูรถดิรถกูยังมีคราบอยู่เลยเลยไม่ต้องล้าง
เอ้ย
เออเนี่ยฝุ่นล้างไงด้วยฝุ่นมันเยอะ
โอเคสะอาดแล้ว เฮ้ยจริงกูพี่ไปก็ได้นะให้อยู่กันสองคนเลยนะถ้าขนาดเนี้ยออกหน้าออกตาเกินว่ะเต้ย น้ำต้องเอาชิบหายเลยครับ
ใช้มันดีๆ
เบนมีเสื้อเปียกมั้ยน่ะ
ไม่มีแต่เต้มีเสื้อตัวใหญ่
support ดีวะ
คือผมงงมากตั้งแต่มาเต้ยถ่ายวิดีโอพี่แค่วิดีโอเดียวนะนอกนั้นถ่ายเบฟครับทำไมวะ
แล้วทำไมเบฟต้องยิ้มด้วยเวลากล้อง
เอาพี่มาบอกให้ผมยิ้ม
ใครใครบอกให้ยิ้ม
มันเป็น acting
หรอเอาจริงแค่นี้ก็สะอาดแล้วนะแล้วมึงให้กูมาล้างรถเนี่ยฝุ่นเยอะแล้วถ้าหน้ากูแบบสิวขึ้นหน้ากูพังทำไงอะฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้ายิ่งเยอะๆด้วยถูกป่ะ
ทำอะไรนั่งไม่ได้หรอมั้ง
ใครหัวหน้าวะ ฮะไอ้นี่ฝุ่นมันเยอะเกินไปจริงเว้ยแล้วถ้าฝุ่นเข้าลงเข้าหน้าสิวมันขึ้นนะเว้ยอย่างเงี้ยหน้าพังขึ้นมามึงรับผิดชอบไหม
กูไม่ได้ขับข้างนอกขับข้างใน
เถียงคำไม่ตกฟากอุ้ยเบฟล้างจริงจังว่ะ
ก็เขาจริงใจ
อะไรอะไอ้เชี่ยนี่ก็ชงเก่ง
อะไรข้างหลังด้วยนะ
อุ้ยฝุ่นเยอะจริงครับทุกคนอุ้ยรถมึงสวยนะเว้ยพอพอแบบ
เออ
สวยเหมือนคนขับไง
เต้ยเช็ครถยังเช็ครถยัง
เบฟไม่ล้างข้างในให้เต้ยอ่ะ
โอ้เออเบฟไปล้างข้างใน
ไม่น่ารักเลยอ่ะ
ไม่น่ารักเลยอะ
อะไรครับเนี่ย
อุ้ยฝุ่นสกปรกมากตั้งแต่กูเกิดมาไม่เคยมีรถคนรู้จักกูสกปรกเท่านี้เลยนะเว้ยเฮ้ยแต่นี่ทำจริงๆนะเนี่ยทำด้วยใจเนี่ย
บอกให้เช็ด
เออ
ใส่ใจได้แต่มอง
โอเคสะอาดแล้วสะอาดแล้วข้างบนอ่ะแค่นี้ก็สะอาดแล้วเห็นป่ะอ่ะมึงเช็คมึงเช็ดถ้าไม่สะอาดก็ไม่ได้แล้วแหละ
เรียบร้อย
ก่อนไปเว็บไปก่อนเมื่อกี้มันฝุ่นเยอะครับทุกคนเราต้องล้างหน้าให้สะอาดก่อนเพราะช่วงนี้แบบมันมี พี เอ็ม สองจุดห้าแล้วรถแบบฝุ่นมันเยอะอะไรเงี้ยเราต้องแบบทำความสะอาดหน้าครับเพื่อให้หน้าเราเนี่ยสะอาดที่สำคัญเนี่ยสิวจะได้ไม่ต้องขึ้นครับ
เดี๋ยวหมดละ
ผสมน้ำผสมน้ำได้ นี่ได้เลยเนี่ย พวกกูอาบน้ำมันดีกว่าไป
ดีดี เอ้ย
กูหัวหน้ามึงยิ้มเลยวะเบฟ อ่ะเต้ยช่วยหน่อยเต้ย
ผมเปียกผมเปียก
เออ
โอเคยัง โอเคขอบคุณครับ เออ
นี่
วันนี้ผมไม่ได้เป็นคนบอกนะครับครับทุกอย่างมันนี่เองนะทุกอย่างนี่เองนะโอเคครับทุกคนตอนนี้พวกเราก็ล้างหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วจริงๆเนี่ยการล้างหน้าเนี่ยบางคนคิดว่าแบบเฮ้ยแค่ล้างหน้าหน้าเราก็สะอาดแล้วแต่จริงไม่ใช่ครับแค่เราล้างหน้าอย่างเดียวมันทำให้แบบหน้าเราสะอาดไม่พอเว้ยทุกคนเราต้องบำรุงเพิ่มครับเพราะแบบพวกฝุ่นอะไรเงี้ยมันมันน่ากลัวครับทุกคนเกี่ยวกับสิวอะไรเงี้ยเพราะว่าผมพูดตรงว่าคือตอนผมอายุแบบสิบหก สิบเจ็ดอ่ะหน้าผมแบบสิวขึ้นเยอะมากคือผมไม่ค่อยล้างหน้าครับแบบเป็นคนสกปรกอะไรเงี้ยแล้วตอนนั้นหน้าสิวขึ้นเยอะมากพอผมโตขึ้นมาอะไรเงี้ยผมก็เลยต้องแบบดูแลหน้าต้องแบบทาคงทาครีมทาแบบบำรุงล้างหน้าอะไรให้สะอาดอะไรเงี้ยซึ่งวันนี้ผมก็จะมาแนะนำของที่ผมใช้ประจำให้ทุกคนแล้วกันนี่ครับทุกคนอันนี้คือดีมากสกินซิสต้าตัวนี้จะเป็นเซรั่ม booster นะไปทำให้แบบปรับสภาพผิวเราแบบช่วยทำให้แบบหน้าเราปราศจากฝุ่นละอองมากยิ่งขึ้นตัวนี้ดีมากโดยเฉพาะช่วงนี้ช่วงนี้แบบมันมี พี เอ็ม สองจุดห้ามึงต้องบำรุงเยอะมึงเป็นพนักงานกูต้องใช้ของดีๆไอ้เต้ยเต้ย ไม่ก็ให้เต้ยก่อน
อะไรอ่ะ
เออกูจะทำให้เดี๋ยวหาว่ากูแบบขัดนี่
อ่าเดี๋ยวได้ทำให้
เออพอแล้วเปลือง
เฮ้ยพี่กลิ่นหอมนะ
โหซึมไวมากอ่ะ
อืม
อืมแห้งแห้งไวมากพี่
ไม่เหนื่อยครับทุกคนเรียบร้อยครับทุกคนเท่านี้หน้าเราก็ปราศจากฝุ่นแล้วครับไม่ต้องห่วงเรื่องสิวบอกเลยตัวเนี้ยดีมากหรอปะ
หรอ
นี่ก็ เออตอบเร็วมากเลยโอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็ทำภารกิจให้รางวัลกับคนที่มาทำงานเร็วเสร็จไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็ทำโทษคนที่มาสายเสร็จไปเหมือนกันหลังจากนี้ครับผมบอกเลยว่าจะไม่เห็นผมมาสายอีกกูจะนอนที่นี่บอกเลยกูจะนอนตรงเนี้ยแล้วสำหรับใครที่แบบมีปัญหาเรื่องสิวนะครับผมแนะนำนะครับจะเป็นตัวสกินซิสต้านะครับตัวนี้เจ้าสกินซิสต้าเนี่ยมีส่วนผสมของวิตามิน บี สาม ครับก็คือเราอ่ะจะทาเจ้าตัวนี้ตัวตัวแรกครับตัวสกินซิสต้าครับพอเราทาตัวนี้เสร็จปุ๊บเราค่อยทาบำรุงที่เรามีตัวอื่นซึ่งไอ้เจ้าสกินซิสต้าเนี่ยมันจะกระตุ้นให้แบบผิวเราเนี่ยพร้อมเพื่อที่จะแบบเออรับสิ่งป้องกันบำรุงหน้าเราเพิ่มยิ่งขึ้นครับประมาณนี้ครับเข้าบำรุงสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้พอแล้วนะครับสุดท้ายนี้ไม่เอามาจะแค่ไหนสุดท้ายก็ต้องแพ้ลาครับเพราะว่าลาไปก่อนก็เดี๋ยวมาติดตามแล้วกันนะครับว่าผมจะมาสายต่ออีกไหมแต่คิดว่าไม่แล้วแล้วก็เดี๋ยวไว้แบบถ้าผมมีโอกาสเนี่ยผมผมจะมาทำคลิปนี้ครับแบบทำโทษคนมาสายอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมจะมาดักเลยแล้วก็มาถ่ายทุกคนดูเลยว่าใครมาสายจะหาซื้อกล้องอะไรกล้องวงจรปิดแล้วก็เดี๋ยวมาติดดูว่ามาเช้าจริงหรือเปล่าครับผมทุกคนก็ก็รอ อะไรนะอะไรนะอะไรนะอ่ะก็เดี๋ยวมารอลุ้นเอาแล้วกันว่าจะเป็นจริงอย่างที่พูดไหมต้องดูว่าจะเชื่อใครได้บ้างแต่จะไม่บอกว่าวันไหนนะครับไว้แบบรอให้เขาตายใจก่อนแล้วเราค่อยติดโอเคสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับทุกคน